สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพวกเราครับ อย่าเยอะ Fishing นี่ วันนี้เราก็มาอยู่นี่ที่ คลองขุดครับ แถววัดพันท้ายนรสิงห์ วันนี้เรามาทำอะไรพี่ นี่วันนี้เรามาทำอะไร
ตกปลากระพง
อืม วันนี้เรามาตกกระพงครับ นี่เราคันเบ็ดก็ นี่ครับ แต่มีพิเศษครับนี่
แหวกแนวแหวกแนว
เขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรพี่
เบ็ดธง
นี่เบ็ดธงเขาเขาเขาใช้ยังไงพี่
อันนี้ปัก
อ๋อใช้ปักใช่ไหม
ใช้ปักแต่ใช้เหยื่อกุ้งสด
อืมวันนี้แหวกแนวใช่ไหม
โอกาสโอกาสได้ตัวก็ มีสูงขึ้น
นะเพราะคันเบ็ดเยอะขึ้น
ใช่พอเราแล้วมันสี่คัน
แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนี่เบ็ดธงเขาส่วนใหญ่จะจะปักปลาดุกใช่ไหม
ใช่
แต่นี่เราแหวกแนว
ปักได้ปักได้ปักกระพงก็ได้
หรอเอาครับมารอชมกันดูครับว่าเบ็ดธงที่พี่นี่เขาทำมาจะได้ผลหรือเปล่า
มัน
ทำมากี่คันนี่พี่
สิบเท่าไหร่นะสิบ
สิบกว่าสิบสามอะ
สิบสามคัน
สิบสามคันครับ อ่าก็ประมาณนี้ครับเบ็ดธงนี่นี่มาดูใกล้ๆ ก็จะผูกจะผูกกลางลำนะครับนี่ผูกประมาณนี้แล้วก็ อันนี้ตาเบ็ดครับ
เดี๋ยวเหยื่อไหน
แล้วอันนี้เอาไว้ไว้นั่งเฝ้าครับ ชุดประจำเอาไว้นั่งเฝ้า
ปักอยู่ประมาณนี้ ถึงพื้นหรอ
ไหนดูเหยื่อครับ เหยื่อเราใช้เป็นเหยื่อสดนะครับ นี่ โหก็ยังเฟี้ยวเลย เหยื่อเราก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ซื้อ
สองร้อย
สองร้อย มีร้านขายเหยื่ออยู่ครับ ของก็ประมาณนี้ครับ ของตรงนี้ผมเคยมาทำคลิปกับ บอเบี้ยวแล้วครับรอบหนึ่งแต่รอบนั้นได้แค่ได้ปลาไปเท่าไหร่นะสองตัว
อ่าสองตัว
วันนี้วันนี้พาพ่อมาวันนั้นพาลูกมาวันนี้พาพ่อมา ดูดิว่าพ่อกับลูกกันไหนจะจะหมานกันกัน <laughs> เอาครับเดี๋ยวผมขอ เอาเรือลงน้ำก่อนนี่อุปกรณ์ก็รอเตรียมพร้อมแล้วครับจะลง เตรียมลงน้ำ เอาครับ
จับไหม
เรามาถึงแล้ว นี่พี่นิกก็กำลัง ปักครับ
หน้าน้ำน้อย สวยอยู่
ตรงไหน
ไม่ถ้าถ้าถ้าน้ำมันน้อยกว่านี้สวยอยู่
อันนี้น้ำมันเต็มคลองเนาะ
อืม
มันปักยาก นี่ครับพวกผมก็ตกอยู่ในคลองนี่แหละครับ ไล่ไปแล้วก็ไล่มา เดี๋ยวก็เจอตัว ใช่ไหม
สุดแขนอะ
เนี่ย
สุดแขนในการปัก สุดแขน
สุดเอื้อม น้ำมันเยอะครับ ปักยาก ไม่ต้องพูดถึงการกู้
เดี๋ยว สงสัยต้องสงสัยต้องเปลี่ยนเสื้อ
นี่ นี่พี่นิดก็ปักไป ปักไปหลายลำแล้วครับ
เดี๋ยวแล้วนะ พอพอ
ปักแค่นี้ก่อนเนาะ
ปักปักนี้ปัก
ไปอีกนะ
ปักให้เสร็จเลย ฝั่งนู้นฝั่งนี้ปักให้เสร็จเลย หนัก หนีไปฝั่ง
เจอหินเปล่า
สุดแขน เดี๋ยว
เอาครับนี่เราก็ ปักเสร็จแล้วครับนี่ปักตรงนี้ด้วยตรงนี้ ปักตรงนี้คันหนึ่งแล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามคันหนึ่ง แล้วก็ไล่ปักเข้าไปในคลองนู่นเลยครับ หมดทั้งหมดเลยนะ ปักหมดเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็ มานี่ นั่งเฝ้าชุดนี้ มานั่งตกเหมือนเดิม เอาครับเดี๋ยวผมขอประกอบคันก่อนครับผม นี่ของเราก็ หนึ่งสองสามแล้วก็สี่ครับ สี่คัน
ไอ้มาสี่คัน
<laughs>
สี่คันสี่คันสี่คันไอ้มาสี่คัน
โย่ เอาครับรอ รอทุ่นจมอย่างเดียวตอนนี้
จะได้ตัวโลไม่โลก็ต้องรู้
เดี๋ยวไปรอ ลุ้นแล้วก็เชียร์กับพวกผมนะครับว่าวันนี้ผมจะมี ผลงานให้ได้ชมกับ
ไอ้กลัวมันกระทุง
ปลากระพงได้มากน้อยเพียงใด
กระทุงแน่
น่าจะกระทุ้ง
ๆน่าจะกระทุง พร้อมอย่างนี้ก็ว่ากระทุงเลย เฮ้ยเราก็มีกวนน่ะเถอะ
เอาครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองโมงกว่าๆแล้วครับ ยังไม่โดนสักตัวเลยครับ เบ็ดธงก็ยังกู้ไม่ได้ครับเพราะน้ำมันเยอะ ต้องรอให้น้ำลงกว่านี้อีกหน่อยเดี๋ยวเราก็ จะวนเข้าไปดูเบ็ดธงกัน น้ำก็สวยครับแต่ยังไม่โดนสักตัวเลยครับ เมื่อ เมื่อช่วงเช้าเราผมเข้าไปในหลอดนู้นครับ ปลาเล็กกวนเยอะมากเลยครับ ก็เลยออกมาข้างนอก ใช้ได้เลยครับ แดด ร้อนใช้ได้เลย <laughs> นี่ดูพี่นิด <laughs> หมวกต้องพร้อม นะครับลุยกันต่อครับ ยังไม่มืดยังไม่หมดเวลา ใช่ไหมพี่ <laughs> ลุย
โอ้ย เอาไม้หนึ่งตัว
มาแล้วเกี่ยวมีลิ้นปาก
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห งัดจังหวะเลย
โอ้ยมาแล้วครับตัวแรกโอ้โหเกือบหลุดนี่ เกี่ยวริมปากเลยครับ
ร้อย
โอ้ย หย่อนปุ๊บเอาปั๊บเลยครับ เสียดายกดกล้องไม่ทัน แต่ก็ตัวแรกมาแล้วครับ มาจนได้
เก็บเก็บเก็บไอ้นี่ก่อน
เดี๋ยวผมขอปลดปลาก่อนครับผม นี่ครับตัวแรกมาแล้ว นี่ ตัวนี้ ไม่ถึงโลนะพี่นะ
อือหือ
ตัวเล็กครับ แต่ก็แต้มแรกครับผม ผูกไว้ก่อน ลุยกันต่อครับผม
นี่เจอปลาเนี่ยไอ้ข้างกะเพรากวน
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงแล้วครับ ก็ ยอมแพ้ครับวันนี้ เจอ เจออะไรนะปลาอะไรนะ
ข้างกะเพรา
ข้างกะเพราครับตัวเล็กๆครับ ตอดกุ้งกุ้งเหยื่อผมตายเกลี้ยงเลย แล้วก็เบ็ดธงนู่นปักอยู่นู่นครับ ก็ยังไม่ได้กู้ครับ ก็เหลือ อยู่สองหลังนี้ที่ยังไม่ได้กู้ที่เหลือก็กู้หมดแล้ว เบ็ดธงก็ไม่โดนครับ
เหยื่อเกลี้ยง
<laughs> เหยื่อดูเหยื่อครับเหยื่อเหลืออยู่แค่นี้ สามตัว หมดแล้วครับเหยื่อ เจอปลากวนโหสุดยอดเลยรอบนี้ นี่ครับผลงานก็ นี่ ได้ตัวเดียวครับ พอได้กับข้าวอยู่ใช่ไหมพี่
ตัวเดียวแบ่งกันทั้งหมู่บ้านอ่ะ
<laughs> ใช่เหรอ ก็ผลงานของ ผมแล้วก็พี่นิดก็ประมาณนี้ครับ เกือบแห้วครับแต่ไม่แห้วนะครับ
เฮ้ยเห็นปลาเห็นปลา
โอ้ยก่อนเลิกครับก่อนเลิกมาจอดข้างนอกพอดีโอ้โห
เย้ โอ้โห
ยังดี ก่อนเลิกก่อนเลิก
อ่ะต่อไปไหนนะ โอ้มีเหยื่อคนละตัวเลย
ก่อนเลิกก่อนเลิก บอกแล้ว พี่ปลดไปก่อน
ทางมือรู้อ่ะ
ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าแล้วครับจะหกโมงแล้ว ก็ ก็ต้องเลิกแล้วครับมืดแล้วครับนี่มาดูผลงาน นี่ว้าได้มาสองตัวครับ ตัวน้อยแต่ก็ไม่น้อยนะครึ่งโลนะตัวละประมาณครึ่งโลได้ครับ ตัว ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ครึ่งโล ตัวนี้น่าประมาณเจ็ดขีดได้ครับ นี่ผลงาน ของผมกับพี่นิดวันนี้ครับ นี่ เกือบเกือบแห้วครับแต่ไม่แห้วครับส่วนเบ็ดธงแห้วสนิทเลยครับเบ็ดธง
เหยื่อหมดเกลี้ยง
<laughs> เจอปลาอะไรนะพี่
ไอ้ข้างกะเพรา
เออใช่เจอปลาข้างกะเพราตอดเหยื่อนี่ครับเหยื่อเกลี้ยงเลยครับไม่เหลือเลย โอ้โหสุดยอดเลยเจอปลาข้างตะเภาตอดเหยื่อไป นี่นี่ พอได้กับข้าวครับผม ก็ วันนี้ก็ผมก็ผมและพี่นิดก็ต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับ หากใครชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ รอบหน้าพวกผมจะไป ตกปลาหรือตกกุ้ง เดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าพวกผมจะไปทำอะไรกันต่อ ส่วนวันนี้ผมลาไปแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ